นี่นะครับ รากใหม่ๆเขาจะขึ้นมาเลยนะครับรากฝอยเขานะครับ นี่เราจะเห็นได้ชัดนะครับเมื่อหว่านปุ๋ยลงไปแล้ว เขาก็จะลอยขึ้นมา ตั้งแต่ยอดเขาลงมาเลยนะครับ ผิวเขาก็จะเป็นสี ออกเป็นสี น้ำตาลนะครับ ถ้าเราดูใกล้ๆนะเราก็จะมองเห็น เปลือกของเขาจะขยายนะครับ ทุกต้นนะครับ ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต หลังจากที่ผมได้ใส่ปุ๋ยยางพาราไปนะครับ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับ ก็เป็น สิ่งที่ดีโชคดีนะครับที่พอดี ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับดินฟ้าอากาศก็เป็นใจนะครับ คือฝนก็ไม่ตกนะครับ หลังใส่ปุ๋ย ไปประมาณสัก เกือบอาทิตย์นะครับฝนถึงจะตกนะครับถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วฝนตก ไม่ถึง24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าฝนตกแรงนะครับก็จะทำให้ปุ๋ย ไปกับน้ำนะครับ ต้นยางอาจจะไม่ได้รับ ปุ๋ยนะครับ นี่รอยที่ ผมได้ใส่ปุ๋ยเข้าไปจะเห็นรอยตรงนี้นะครับ ผมใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ขี้ไก่ไปด้วยนะครับ ตามแนวยาวนี่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะใส่สองข้าง ยาวไปเลยนะครับไม่ได้เป็น ใส่เป็นหวานเป็นวงกลมนะครับก็จะสองข้างต้นนี้ครับห่างประมาณ ในคลิปนะครับ80 เซนหรือ1 เมตรนะครับ จากที่เราใส่ไปนะครับเพื่อนๆก็มาดูนะครับ ก็จะเห็นรากฝอยนะครับของยางนะครับ นี่ครับใหม่ๆนี่นะครับ เขาก็จะลอยขึ้นมากินปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาได้รับ ปุ๋ยหรือธาตุสารอาหารนะครับ นี่นะครับเป็นรากนี้นะครับรากฝอยเขารากฝอยของยางนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรากใหม่ๆขึ้นมานะครับ เราก็จะมาดูด รากฝอยพวกนี้แหละครับที่จะมาดูด เอาพวกธาตุสารอาหารคือ ปุ๋ยทั้งปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ประมาณ2 อาทิตย์เขาก็จะได้รับแล้วนะครับ จากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของปุ๋ยขี้ไก่ต่อไปนะครับนี่นะครับ เราก็จะเห็นเป็นรากฝอยของยางนี่แหละครับ มานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกต้นนะครับ วิธีการใส่ก็ ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ยางพารานะครับ ต้นยางที่จะได้ รับปุ๋ยแล้วก็จะได้ถอดสัตว์ขึ้นหรือ ก็ประมาณ40 กว่า 45 วันนะครับ นี่นะครับ รากใหม่ๆเขาจะขึ้นมาเลยนะครับรากฝอยเขานะครับ นี่เราจะเห็นได้ชัดนะครับเมื่อหว่านปุ๋ยลงไปแล้ว เขาก็จะลอยขึ้นมา เพื่อที่จะไปเลี้ยงลำต้นเขาแล้วก็ส่งขึ้นไป ให้กับใบนะครับไปสังเคราะห์แสงนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตดูนะครับ การใส่ปุ๋ยก็มีหลายวิธีการนะครับ แล้วแต่ละสวนเนาะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ผม ใส่มามันก็ เห็นผลนะครับ เห็นผลยังไงนะครับ สิ่งแรกที่เราพิสูจน์ได้หรือเห็นได้นะครับก็คือ ใบยางนี่แหละครับ ในสวนของเราเนี่ยนะครับ ที่เราใส่ปุ๋ยไปนะนี่ผมใส่ไปได้2 ปีนะครับ ใบเขาก็จะดกหนานะครับ อันนี้คือเราได้สังเกตในข้อที่1นะครับเห็นง่ายๆนะครับ และอีกอย่างที่เราจะสังเกตได้นะครับ จากลำต้นของยางนี่แหละครับ เขาจะมี ออกสีน้ำตาล เข้มนะครับ ตั้งแต่ยอดเขาลงมาเลยนะครับ ผิวเขาก็จะเป็นสี ออกเป็นสี น้ำตาลนะครับ ถ้าเราดูใกล้ๆนะเราก็จะมองเห็น เปลือกของเขาจะขยายนะครับ ทุกต้นนะครับ นี่นะครับคือความสมบูรณ์เขาได้รับปุ๋ย คือตั้งแต่ยอดลงมานะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนี่แหละครับ ต้นเขาก็จะ ขยายนี่นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ มีทุกต้นนะครับเป็นทุกต้นนะครับ ที่ผมมั่นใจเลยนะว่าการใส่วิธีนี้นะครับ ได้ผลแน่นอนครับผม